วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันวิทยา อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี ทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานกับหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ ในการนี้ทรงเยี่ยมการออกหน่วยแพทย์พระราชทาน ซึ่งโปรดให้หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือพอสวจังหวัดอุบลราชธานี และโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ร่วมกับโรงพยาบาลท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ออกหน่วยให้บริการตรวจสุขภาพ ให้คำปรึกษาและบริการทันตกรรม รวมถึงบริการนวดแผนไทย แก่ประชาชนรวม หนึ่งร้อยสี่สิบหก รายทั้งนี้ทรงมีพระประสงค์ที่จะให้บุคลากรทางการแพทย์ มีจิตอาสา ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น พร้อมบริการสังคม มีคุณธรรม จริยธรรม อย่างไม่หวังผลกำไร โดยเฉพาะผู้ที่ยากไร้และด้อยโอกาส เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยทั้งประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นำผู้แทนประชาชนที่ประสบอุทกภัย เฝ้ารับพระราชทานสิ่งของ สำหรับเชิญไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ จำนวน หนึ่งพัน ชุด ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีได้รับผลกระทบจากฝนตกหนัก ทำให้แม่น้ำมูลและแม่น้ำชีเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือน รวมถึงพื้นที่การเกษตร ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ยี่สิบเอ็ด อำเภอ ปัจจุบันอยู่ระหว่างให้ความช่วยเหลือ เร่งฟื้นฟูเพื่อให้สถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็ว จากนั้นทอดพระเนตรการอบรมให้ความรู้แก่ผู้นำชุมชน เรื่องโรคพิษสุนัขบ้า โดยนายสัตวแพทย์นนทสิทธิ์ ชุติยานวัฒน์ รองคณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจถึงภัยร้ายแรงจากโรคพิษสุนัขบ้าตลอดจนแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องเหมาะสม สำหรับนำไปเผยแพร่แก่ประชาชน ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในอนาคต ที่จะมีส่วนช่วยลดปัญหาสุนัขจรจัด และโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์เลี้ยง พร้อมกันนี้พระราชทานวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน ห้าร้อย โดส แก่นายกิตติกุบแก้ว ปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อนำไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสุนัขในพื้นที่ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีเป็นหนึ่งในจังหวัดเป้าหมายของโครงการ สัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน จากนั้นทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่สุนัขของประชาชนจำนวนสองตัว พร้อมกับพระราชทานป้ายห้อยคอที่ระลึกโครงการ สัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ให้แก่เจ้าของสัตว์เลี้ยงด้วย โอกาสนี้ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผ่าตัดทำหมันและรักษาอาการมดลูกอักเสบให้กับสุนัขรวมหกตัวภายในรถผ่าตัดทำหมันเคลื่อนที่ซึ่งติดตั้งอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานและความปลอดภัยสูง ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีพบปัญหามดลูกอักเสบในสัตว์เลี้ยงเป็นจำนวนมากเนื่องจากมีการควบคุมประชากรสุนัขเพศเมียด้วยการฉีดยาคุมส่งผลให้เกิดภาวะการอักเสบของมดลูกนอกจากนี้ยังมีสาเหตุที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียและสุนัขที่เริ่มมีอายุมากซึ่งการผ่าตัดทำหมันถือเป็นการป้องกันที่ดีและปลอดภัยที่สุดหากเจ้าของสัตว์เลี้ยงไม่ประสงค์ที่จะมีการขยายพันธุ์เพิ่มเติม สำหรับการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในครั้งนี้มีสำนักงานปศุสัตว์เขตสามสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีสำนักงานปศุสัตว์อำเภอม่วงสามสิบและหน่วยงานต่างๆร่วมให้บริการกับสัตว์เลี้ยงของประชาชนโดยวันนี้สัตวแพทย์ทำการผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขจำนวนสามสิบเก้าตัวแมวจำนวนสามสิบสองตัวและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่สัตว์เลี้ยงรวมจำนวนสิบหกตัว การทำหมันให้กับสัตว์เลี้ยงเป็นการควบคุมจำนวนประชากรสัตว์ที่มากเกินความดูแลและยังเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลที่สุดในการลดโอกาสการแพร่เชื้อและลดอัตราการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าในคนและสัตว์ได้อย่างยั่งยืน มูลนิธิจุฬาภรณ์ขอเชิญชวนร่วมบริจาคเงินสมทบทุนเพื่อจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการสัตวแพทย์ในรถผ่าตัดเคลื่อนที่พร้อมรับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์คุณไหมทองสุนัขทรงเลี้ยงเป็นที่ระลึก ผู้สนใจสามารถร่วมสนับสนุนเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์หรือร่วมบริจาคสมทบทุนได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ชื่อบัญชีมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้าเลขที่บัญชี สี่ หก แปด หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง เงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่าและติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า